มันกระโดดเดี๋ยวรอแป๊บนึง ไอ้เจ้าบอสกันคิด ไอ้เจ้า
คิดจะตายแล้วคิด
มึงไปล่าตีข้าวโพดดิ
ตาย
ข้าวโพดทำไมวะ
แก๊งแก๊งข้าวโพด
มีแต่มีแต่ข้าวคั่วไว้เอาหน้าไอ้โบ๊ทไปจิ้ม
อ้าวเฮียทำไมเป็นกูอีกแล้วล่ะผมไม่เป็นแพ้อีกแล้วผมแพ้รับบาป โดยตลอดมา
เชี่ยพูดก็ไม่ชัด
มีคนลงปะ
ไม่เห็นไม่เห็นใครลง
Hello there.
บัตรกลาง
อุ้ยบอลลงมาต่อนะ
อุ้ย หนึ่ง
อ้า
<laughs> น้องนิ้งได้เฉย
ถ้าไม่ได้เมื่อกี้จะโวยวาย
<laughs> เชี่ยมากขนาดบอดมึงยังแย่งอีกเหรอวะ มาแล้วเฮีย มึงมาทำไมบอก
นี่คนแย่งบอลเนี่ย
วิ่งมาอีกโคตรไว
ตัวจริง เดี๋ยวผิดซอยไปไหนหาไม่เจอ
คิดไปฟาร์มฟ้าเรียงนี่เดี๋ยวกูไปฟาร์มหกหลังให้
ฟ้าเรียงหมดแล้ว
แล้วเหรอ
กูฟาร์มฟ้าเรียงมาเออ
งั้นมาฟาร์มหกหลังมา
ฟาร์มได้สามหลังกูไปฟาร์มหัวใจก็ได้
ไปเลยครับ ผมกำลังเข้าแหลม
เศรษฐงเศรษฐีไม่มีใครฟาร์มเลย ไม่ฟาร์มหรอ คิดปะไอ้บอสเอารถไปเลยนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่สคูลเอ้ยไอ้นี่ก็ได้ล็อกซอก
อืม
เดี๋ยวคนน่าจะเข้าจากทางนั้นมาเต็มเลย อ้าวแล้วมึงแล้วมึงไม่ไปรับตรงนี้ก็
มีรถมีรถ
อ้าว
อ๋อ
เขาเขาเงียบ
รอไปเดี๋ยวก็มีคนมา
ห้องผมมี
มารอตรงนี้มา เดี๋ยวมีคนมาจากทางนี้
Enemies ahead! Enemies ahead!
น่าน่าน่ามันมาแล้วทาง บ้านแอล
Enemies ahead!
เดี๋ยวน่าจะขับมาทางนี้แหละ
นั่นไงนั่นไงมันเปลี่ยนรถอยู่มันอยู่บ้านแอลอยู่
ไอ้เชี่ยมันไปทางนู้นว่ะ อะไรของมันวะ มันขับไปทางจิ๊กซอว์ว่ะ
ได้เลยปะ
ไปดิอะไรล่ะกูจะรอที่อื่นมันเดี๋ยวก็มีที่อื่นมา
Few moments later.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอีกคันนึงมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วขับมาทางนี้แล้ว
สองคันสองคันมันจะมาทิ่มวะ
เฮ้ยมึงขับล่ามันดิบอสมันขับไปแล้ววะ เฮ้ยเชี่ยมันจอด มันจอดมันจอดมันจอด น็อกหนึ่ง
น็อกน็อกน็อก น็อกสองไอ้ทางนั้นนะ
ใช่
ที่เดียวกูปะ
บอสใจเย็นไอ้เหี้ยมึง
บอลของ
ใครวะไอ้คิดระวังเนตคิดระวังเนต
ของอ่ะ
ไปเราไปเถอะ
ยังมีดาดาเซียอีกคันนะขับไปแล้วใช่ปะ
อืมฝากขับหน่อยดิ หูฟัง
คิด
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ย
ฮะ รถมันแรงอ่ะ
ขับมานี่ขับมานี่บอสบอส mark เหลือง mark เหลือง
เข้าไง
ไล่ไล่จาก mark เหลืองเอา เฮ้ยมีมีด้านหน้าเต็มเลย
ไหน
Enemies ahead!
ด้านหน้าเนี่ยตรงที่ mark เนี่ย
ไหนวะ
Enemies ahead!
โอเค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 
เปล่าวะเห็นรถอะ
เฮ้ยเสียงรถข้างหลังเสียงรถข้างหลัง นี่ไง
มันจอดไอ้บอส
นี่ไงชูข้าวโพดเออคนเดียวนะ
เก็บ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 
จะไปทำไมไม่ไอ้เหี้ย
ปะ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 
ไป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 
เปลี่ยนคนขับได้ปะเอ้ยบอสเวลามึงขับอย่าจอดได้ปะวะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยคนนั่งมันจะตายเอามึงกดจอด
ไม่ขับอ่ะ
อ้าว
น้อยใจ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ค่ะ
น้อยใจ
จะขับโง่ เห็นแล้วบอกนะเดี๋ยวจะขับไล่
โอเค
อยู่ในบนรถไปอยู่บนรถไป
โอเค
มีใครปองร้ายวะ ฮะ
เหี้ย เอา buggy ไปหาไหมบอส
เอาเดี๋ยว
นะมึงไปคนเดียวนะ อย่าตายแล้วกันเฮ้ยเฮีย
อุ้ย
นี่นี่นี่ตรงนี้เลย
Watch out!
เฮ้ยบอดบอด โอ้โหเหลือเชื่อไอ้สัสควัก เอ็ม สิบหก ขึ้นมา
เฮ้ยตรงนี้มีรถจอดเอารถศพที่เรายิงมันเนี่ย
ตกแล้วแฟนกันนะ
ยิงตรงไหนวะแฟนกันนะกูหาไม่เจอ
นี่ไอสัตว์ไปไหนของมึงเนี่ยตรงนี้
หลังบ้าน
โอ้โห
เหี้ย
เชี่ย
กูเจอไหนวะอยู่ติดแม่น้ำเลยเหรออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสั่งไม่ต้องสั่ง
มึงเห็น mark เหลืองไหมเออ ไอ้สัตว์
เห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว สั่ง
มันกระโดดเดี๋ยวรอแป๊บนึง นอกนอกนอก
เฮ้ยเหี้ยฝั่งนู้นยิงมาจากไหนอะ
ไม่รู้มาเอานี้ก่อนมาเอาบ้านนี้ก่อน
Enemies ahead!
อยู่บ้านบ้าน นั่นอ่ะ
Watch out!
เออเออมาช่วยหน่อย
ตรงหินนี้มีตรงหินนี้มีสองตัว
Marked a location.
มาเอาบ้านก่อน เออหมดหมด
หมดแล้ว
หมดปะ
หมดหมด
ตรงนี้สอง ตัว
Watch out!
มีเหรอ
มีมีมี
มันว่ายน้ำเหรอ
เออมันว่ายน้ำ
อืมสองตัว
มันขับเรือออก
ไหนอ่ะ
ยิงเรือมันดิ
เขาออกไปแล้ว
ตายตายตาย ไป มาเร็วมาเร็วมาขึ้นรถเร็ว
คิดอ่ะ
นี่ไงรถเก่า
เข้าวงไปเลยคิดเข้าไปกลางวงเลย คนน่าจะอยู่ลึกๆกันแล้ว
เฮ้ยเอาอีกคันหนึ่งป่ะเอาอีกคันหนึ่งป่ะ
Watch out!
เนี่ยไปเอาข้างหน้าให้มึงอะ
เฮียแม่ชอบให้กูขับบักกี้จังเลย
วากกี้มันสะดวกไงมันกิ้ว
เฮ้ยมีคนหมอบตรงกูเต็มเลยช่วยด้วย
มันอยู่ไหนอะอ๋อ เห็นละเห็นละเห็นละ ไม่ไม่ได้เห็นคนนะเห็นเห็นว่ามึงอยู่ไหน มองไม่เห็นว่ะบอสกูต้องมึงมันอยู่ มึงจะเอามันปะล่ะ
เอาเลย
อ่ะ ได้กูกำลังไป
เอาเลยเดี๋ยว
คิดคิดมาเติมหน่อยคิด
ไปขโมยว่ะ
มึงเห็นกี่ตัวที่บอกเติมเลยอะ
ผมอยู่ตรง อ๋อเห็นตัวเดียวเดี๋ยวกูเติมแฟนไว้ก่อน
เว้ย
ไม่รู้มันหมอบอยู่ตรงไหนวะ เส้นหากูจะแตกวะ
กูขับฝ่าดงให้เพื่อน ไอ้เหี้ยมันเป็นกอง
ไม่ใช่มันเป็นคน เฮียแล้วใครจะพาขโมย
ตรงนี้ตรงนี้ไอ้สัตว์เอ้ยกูเกือบ
ไอ้เหี้ยตรงนี้
Enemies ahead!
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนเพื่อน มึงเหรอโม
Enemies ahead!
โอ้ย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  เออเออเอออย่างนั้นแหละ
ไหนบอกแล้วเฮียมันเยอะ
มันเยอะแล้วมึงไปไหนอะ
กูหันไปดูไอ้คิดอยู่มันทำอะไรวะอะไรเงี้ย
กูเกือบตายสัส
เฮ้ยเอ้ยคิดมันทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย เฮีย รถมารถระเบิด
ไป
ผมขับหาให้ผมขับหาให้ผมเจ้าขับเจอคนผมเจ้าขับเจอคน
ผมชอบเจอคน
น่าจะอยู่แถวมาร์คเหลืองอีกแล้ว
เฮ้ยมีรถจอด โอ้เต็มเลยช่วยกูด้วย
อีกแล้วเหรอ
โอเค โอเค เอ้ยไอ้เชี่ยนั่นตายแน่เลยตายแน่เลย
ช่วยเพื่อน
กำลังไปแล้วรอแป๊บนึง
ไหนวะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
มันจอดใต้เนินกู
เนินขวาเนินซ้ายอะ
เนินขวาเนินขวาเนินขวา
โอเค มา
โอเค
จะ
มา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 ขวามาขวามาขวา
หมดหมด
เคยตกใจแบบไหลยกไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอ๊ะตกใจจริงบ้าเลยไปดูสิ
เฮ้ยอย่า
โอเคพี่พี่ขอโทษขอโทษขอโทษ
นกนกขึ้นมา โคตรเหี้ยเลยนะไอสัตว์บอกอยู่อยู่อยู่ด้านล่างเดินขึ้นมานุกโดนยิง
เฮ้ยทำไมรถกูเหลือแค่นี้นั้นน่ะ ผมไปหาคนให้ครับ
โอเคครับ
พี่ต้องเจอคนแน่นอน
โอเคครับ
จมูกผมดี
โอเคครับเฮ้ยคนอยู่นี่
ไหน
หน้ากูสองคน
เฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วย มาพี่มาพี่
อ้าวไอ้เร็ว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 ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เออไอ้คิดเร็วไอ้คิดเร็ว คิดเร็วคิดเร็วไปช่วยบอสกันคิด ไปช่วย
คิดมันจะตายแล้วคิด คิดจะทำให้กูผิดหวังคิด กูล้อหลอกมันอยู่เออไงนะ กูประกาศขามันนะเว้ยไม่งั้นมึงยิงไม่ได้หรอกเฮีย ขอบคุณกูซะ
ไอ้คิดมันลงรถมาเลื่อนรถเหรอวะ
เออเนี่ยกูไม่ได้โดนมันยิงเลือดกูลด
อ๋อ
กูยิงมันจะตายแล้ว
เห็นรถแบบ